รถกระบะ Isuzu KB สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถที่ได้รับการคาดหวังมากที่สุด โดยผสมผสานความทนทานที่แข็งแกร่งเข้ากับคุณสมบัติที่ทันสมัย ทำให้กลายเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองในตลาดรถกระบะที่มีการแข่งขันสูง Isuzu เป็นที่รู้จักมายาวนานในด้านการผลิตรถที่มีความทนทานและทรงพลัง และซีรีส์ เค บี ก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้ใช้มาโดยตลอด ด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมและสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดที่เหนือชั้น ในรีวิวนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดของ Isuzu KB สองพันยี่สิบห้า รวมถึงสเปคฟีเจอร์และประสบการณ์การขับขี่โดยรวม ใต้ฝากระโปรง Isuzu KB สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกัน รุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งให้สมดุลที่ยอดเยี่ยมระหว่างพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน โดยให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำให้มั่นใจได้ถึงสมรรถนะที่แข็งแกร่งทั้งบนทางหลวงและเส้นทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดน้ำมันเป็นหลักเครื่องยนต์ทั้งสองรุ่นมาพร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและควบคุมได้ง่าย การออกแบบภายนอกของ Isuzu KB สองพันยี่สิบห้า มีความดุดันและแข็งแกร่งมากขึ้น ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้า แอล อี ดี และเส้นสายตัวถังที่ดูบึกบึนเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถกระบะคันนี้ ในขณะที่ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี และกันชนที่ออกแบบให้รองรับการบรรทุกของหนักได้ดีขึ้น ภายในห้องโดยสาร Isuzu KB สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้ทันสมัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้วยวัสดุคุณภาพสูงแผงควบคุมแบบดิจิตอลและระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อความสะดวกในการใช้งานนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เบาะหนังพรีเมียม และพื้นที่เก็บของที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Isuzu KB สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคันเพื่อให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น โดยเฉพาะเมื่อต้องลุยเส้นทางออฟโรด หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่มีความทนทาน ประสิทธิภาพสูงและมาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัย Isuzu KB สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมดีไซน์ที่โดดเด่นและฟีเจอร์ที่ครบครัน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์เพิ่มเติม และหากคุณชื่นชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมสำหรับการรีวิวรถยนต์ที่ครบครันที่สุด ติดตามได้ที่ช่อง AutoReview Pro